ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะครับร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์อย่างมากมายที่พระองค์ ให้โอกาสและใช้ชีวิตของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าข้าถ้อยคำทุกถ้อยคำนั้นมาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงนำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพี่น้องของเราที่จะเข้าใจและนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอมอบเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ครับก่อนอื่นนะครับผมก็ ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะครับปกติ เป็นคนที่เมื่อก่อนนั้นมีเป็นคนที่ ใจกล้ากล้าจนเกินไปนะครับพระเจ้าที่สอนทำให้ใจถ่อมลงนะครับ หลายๆปีนะครับ ยี่สิบปีนะครับประมาณยี่สิบปีที่ ชีวิตของผมนั้นตอนนั้นหลุดจากทางของพระเจ้านะครับ พระวจนะที่จะแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรมโยนาห์นะครับ โยนาห์บทที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สี่นะครับ พี่น้องเปิดตามดูได้นะครับ เปิดช้านะครับ มีง่ายกว่า ครับก็ พระคำในตอนนี้นั้นได้พูดถึง ผู้รับใช้ของพระเจ้าท่านหนึ่งชื่อว่าโยนาห์นะครับ ซึ่งเป็นผู้รับใช้ที่ค่อนข้างดื้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ แต่ว่าเป็น ข้อพระคำที่มีไม่กี่บทนะครับแต่ผมประทับใจในพระธรรมข้อนี้มาก นะครับเพราะว่าเป็นพระคำที่หนุนใจ ชูใจสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับหลายๆตอนนะครับ ผมยิ่งอ่านผมก็ยิ่งรู้สึกว่า ในชีวิตของผมนั้นบางครั้งเหมือนโยนาห์นะครับ ในบางครั้งเหมือนโยนาห์ นะครับ พระธรรมบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่มีว่าพระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยนาห์ บุตร อามิไทยว่าจงลุกขึ้นไปยังนินาเว นครใหญ่ และร้องกล่าวโทษชาวเมืองนั้นเหตุความชั่วของเขาทั้งหลายได้ขึ้นมาถึงเราแล้วแต่โยนาห์ได้ลุกขึ้นหนีไปยังเมืองทาราชิตจากพระพักตร์พระเจ้า ท่านได้ลงไปยังเมืองยัฟฟาและพบกำปั่น ลำนะครับ กำลังไปเมืองทาราชิตดังนั้นท่านจึงชำระค่าโดยสารและขึ้นเรือเดินทางร่วมกับเขาทั้งหลาย ไปยังเมืองทรชิตให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้าแต่พระเจ้าทรงขับกระแสลมใหญ่ขึ้นเหนือทะเลจึงเกิดพายุใหญ่ในทะเลนั้นจนน่ากลัวกำปั่นจะอับปางนะครับ ก็มันมีเป็นตอนๆนะครับตอนนี้นั้นพระเจ้าได้ใช้โยนาแต่โยนากลับหนี นะครับแต่ตามจริงนั้นที่เหตุผลที่โยนาเกลียด นะครับเมืองนินาเวนั้นเพราะเมืองนินาเวนั้นเป็น เมือง ของอัสซีเรียนะครับเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรียอัสซีเรียซึ่งซึ่งต้อนอิสราเอลเป็นเฉลยนะครับใน โยใน สองซามูเอลนะครับบทที่ สิบเก้าข้อที่สามสิบหกนะครับ ถ้าเราเปิดดูจะเห็นนะครับว่า พระธรรมในตอนนี้ได้กล่าวถึงเมืองนินเวนะครับ ครับข้าพระบาทจะตามเสด็จพระราชาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเท่านั้นจะไหนพระวจนะของพระเจ้านะครับ ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับสิบเก้าข้อสามสิบหกนะครับ ครับได้กล่าวถึง กษัตริย์นะครับได้เข้าไปนอนหลับพักผ่อนใน ในเมือง นินาเวนะครับซึ่งแสดงว่าถ้ากษัตริย์อยู่ที่เมืองไหนนั้นก็แสดงว่าเมืองนั้นเป็นเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็นินาเวนั้นเป็นเมืองพาณิชย์นะครับเป็นเมืองใหญ่ซึ่งมี หลายๆชาติเข้ามา เป็นเมืองเขาเรียกว่าเมืองท่าการค้านะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าได้สอนผมนะครับข้อหนึ่ง การที่เราหนีจากพระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พระเจ้าบอกว่าเจอพายุใหญ่ ชีวิตเราจะล่มนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับผมจริงนะครับ ตอนนั้นก็ตอนที่ล้มแล้วหนีจากทางของพระเจ้านั้นชีวิต ได้เกิดอะไรมากมายในชีวิตนะครับ ตามจริงนะผม สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีในชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตามจริงตอนนั้นไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟัง กลับไปบ้านก็กลัวไม่กล้าที่จะบอกแม้กระทั่ง คุณแม่คุณพี่สาวหรือว่า คุณป้านะครับเพราะความ อายนะครับคือล้มเนี่ยเราละอายใจของเราอ่ะคือสิ่งที่ อาจารย์สอนสั่งไม่ว่าจะเป็น เหมือนกับที่อาจารย์สมเกียรติได้พูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องระวังสามอย่าง นะครับไอ้สามอย่างที่ว่าน่ะผมมีหมด นะครับคือเรื่อง เรื่องเงิน ตามจริงตอนที่ไปเรียนอยู่ที่ ที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับก็เป็นของมิชชันนารีนะครับองค์กรมิชชันนารีเกาหลีนะ เรื่องความสัตย์ซื่อพระเจ้าให้ ให้ค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนประมาณสามสิบปีที่แล้วก็ หกร้อยบาทต่อเดือน หกร้อยบาทต่อเดือนแต่ด้วยความสัตย์ซื่อของเรากับพระเจ้าเราต้องหักสิบลด ใส่ซองแต่เราแต่เขาไม่ได้เน้นหรอกว่า เราต้องบอกเขาแต่เรากับพระเจ้าต้องสัตย์ซื่อต่อกันและกัน ผมก็ไม่ถวายแต่ก็เขียนลงไปในสมุดบันทึกเพราะทุกสิ้นเดือนก็ก็จะต้องส่ง ส่งเพื่อที่จะเบิกเงินเดือนใหม่มา ผมก็เขียนไปงั้นแหละหกหก หกร้อยหกร้อยก็หกสิบ และอีกอย่างหนึ่ง พี่สาวซึ่งเป็นคนสนับสนุนพี่สาวก็เป็นผู้รับใช้อยู่ที่นั่น ก็ให้เงินมาอีกพันสองนะครับแต่จริงผมได้เงินเยอะกว่าคนอื่น ผมก็ไม่ถวาย พันสองก็อีกก็อีกร้อยยี่สิบไม่เคยถวายแต่เขียนลงไปว่าถวาย นะครับนี่เป็นความไม่สัตย์ซื่อแต่ก็ยังหยิ่งทะนงตนว่า เออพี่สาวเราอยู่นะครับพี่สาวเราอยู่อาจารย์คอยสนับสนุน นะครับอยู่ที่หอพัก ก็รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองหยิ่งยโส ในนั้นมีหมดเลยผมนะตัวผมนะ ก็ เอ่อพอมาถึงตอนเนี้ย ก็ พระเจ้าได้ได้ได้ตักเตือนแล้วก็สอนผมอย่างมากมายนะครับ เรื่องผู้หญิงพระเจ้าก็บอกว่า เอ่อ ให้ระวังเนี่ยแต่ว่าผมก็ยังบอกว่าแต่ว่าอาจารย์เขาก็เตือนว่ายังไม่ถึงเวลานะ ยังไม่ถึงเวลา แต่ผมคิดว่า ผมอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ไม่เชื่อฟังเพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวหมอบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ผู้ใหญ่เขาดูออกว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ เพราะฉะนั้น บางครั้ง ชีวิตผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดีไม่ได้ราบรื่นมาตลอดนะครับ ปีนเกลียวกับผู้ใหญ่เห็นว่าพี่พี่สาวหนุน อาจารย์คอย ให้ให้ให้ทายอยู่ง่ายๆแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ใหญ่มากนะใหญ่มากแล้วก็ ปีนเกลียวภาษาสมัย วัยรุ่นก็ว่าปีนเกลียวไม่เคารพผู้ใหญ่ เหตุฉะนั้นชีวิตพอล้มปุ๊บเนี่ยอายมากไม่กล้าที่จะกลับไป พอออกมาไม่กล้าที่จะกลับไปหาเขาอีกนะครับ ไม่กล้าบอกพ่อแม่นะครับไม่กล้าแม้กระทั่ง บอกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน ไปเจอว่าชีวิตของเรามันไม่ดีอ่ะ ก็จะไปพูดกับใครได้ว่าเป็นคริสเตียน ไปบอกใครได้ แต่ทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้า ผมสามารถเล่าสิ่งต่างๆนี้ ให้ทุกคนฟังได้ เพราะอะไร เพราะพระเจ้าให้อภัยผม ยี่สิบปีมานี้คือผมไม่ให้อภัยตัวเอง อยากบอกน้องๆแล้วครับ แล้วก็หลายๆคนคริสเตียนหลายคน ให้อภัยตัวเองนะครับ เริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่ ครับ ข้อสอง ทำให้ชีวิตคนรอบข้างนะครับ ลำบากนะครับ ดู ก็เรือโครงเคลงนะ คนในนั้นเป็นไงบ้าง ลำบาก ลำบากทุกข์ยากไปกับเราด้วย แม่ผมนี่น้ำตาตกในเลย นะครับ น้ำตาตกในเพราะอะไร เสียใจลูกเรียนก็ไม่จบ พี่สาวเป็นคนส่ง เสียใจ เรียนไม่จบ อาจารย์ก็สนับสนุน เอาจบที่นี่นะ ไปต่อเลย เมืองนอก เรียนไม่จบ อาจารย์เสียใจร้องไห้นะ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อผมกลับใจใหม่ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตผม นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ข้อสามนะครับ มักจะพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง คิดตลอดเวลานะครับ ว่าเราสามารถแก้ไขปัญหา ของตัวเองได้ แต่เวลาเราแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เรารู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยมากนะครับ แก้ได้เหมือนกัน แก้ได้เป็นบางครั้ง แต่ไม่ยั่งยืน แก้ได้ไม่ตลอด อีกสักแป๊บปัญหามันก็วนมาเหมือนเดิม ทำให้เหนื่อยนะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับใจใหม่เนี่ย โอ้โห ปัญหามันทำไมมากมายแบบนี้ ดิ้นไม่หลุด เหมือนปลาติดข่ายยิ่งดิ้นยิ่งแน่น เพียงแค่ผมคุกเข่ากับพระเจ้าแล้วบอกว่า ข้าพระองค์ยอมแล้ว ข้าพระองค์ยอมแล้ว โปรดช่วยข้าพระองค์ด้วย โปรดช่วยลูกด้วยเถิด แค่นั้นเองนะครับ น้ำตาแห่งความยินดี มันไหลออกมานะครับ มั่นใจว่าพระเจ้าให้อภัย และมั่นใจว่าพระเจ้าอภัยให้และแก้ไขปัญหาได้ ทั้งๆที่ปัญหาพรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ผมมั่นใจแล้ว พอพอพูดออกมาน้ำตามันไหล มันบอกไม่ถูกอ่ะ มัน มันไหลออกมาเลยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ สิ่งเหล่านี้นะสันติสุขนั้นได้เกิดขึ้นกับผม นะครับ อาจจะบางครั้งอาจจะตรงกับพี่น้องหลายๆคนนะครับ เวลาแก้ไขปัญหาไม่ได้ ยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้านะครับ คุกเข่าลงอธิษฐานขอสุข เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากนะฮะ นะครับแต่การกลับใจใหม่นั้น ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าในโยนาบทที่บทที่สองนะครับ โยนาบทที่สอง ข้อที่สองนะครับ ครับโยนาบทที่สองข้อที่สองนั้นได้กล่าวว่า ในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลจาก ท้องของแดนคนตายและพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ โยนาได้ ถ่อมใจลงขณะที่อยู่ในท้องปลา นะครับ พระเจ้านั้น ให้สิ่งที่ ให้สิ่งที่ดีสำหรับหลังจากนั้นนะครับ การกลับใจใหม่ของเรานั้นจะทำให้เกิด สิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นคือข้อหนึ่ง หลุดพ้นจากแดนคนตายนะครับ รอดพ้นจากปัญหาทั้งปวง พระเจ้าได้ช่วยผม หลุดออกจากปัญหาหลังจากนั้น ผมจำได้ว่าเป็นวันเสาร์นะครับหลังจากนั้น วัน อาทิตย์ ผมขาดงานไปโบสถ์เลย ตั้งแต่นั้นผมมาผมก็ไม่เคยขาดโบสถ์ นะครับพระเจ้าได้ช่วยเหลือแก้ไขภายในเดือนนั้นปัญหาหมดทุกอย่าง
สิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้น
ไม่มีปัญหาอะไร
พ้นจากแดนตาย
ค้างคาเลยตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับทั้งๆที่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่า
ทั้งปวง
ปัญหานั้นมันจะจะหลุดพ้นจะเป็นยังไง
พระเจ้าได้ช่วยผม หลุด
นะครับ
ออกจาก
ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงด้วยซ้ำ
จำได้ว่าเป็น
ชีวิตมืดมนไปหมดนะครับ
หลังจากนั้น วัน
ข้อสองนั้นพระเจ้าฟังเสียงทูลขอของเรา
ตั้งแต่นั้น
ปัญหาต่างๆนั้นได้รับการแก้ไข
ครับ พระเจ้าได้ช่วยเหลือแก้ไข
นะครับ อย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
ทุกอย่าง
และอีกข้อหนึ่งก็คือ
ไม่มีปัญหา
การคืนดีกับพระเจ้าความสัมพันธ์กับเรากับพระเจ้านั้นได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่การกลับคืนมา แล้วก็ การที่จะได้รับ สิ่งต่างๆนั้นเราต้องถ่อมใจเราแล้วก็อธิษฐานทูล
สองนั้นพระเจ้าฟัง หาต่าง
ความ ผิดบาปของเราสารภาพความผิดบาปของเราด้วย
พูดให้ฟังเมื่อกี้
เขาเรียกว่าใจถ่อม
ข้อหนึ่ง
แล้วก็ยอมจริงๆนะครับ
การคืนดีกับพระเจ้า
ครับแล้วก็พยายามที่จะคอยฟังเสียงของพระเจ้านะครับ
ได้ คืนมาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าพระเจ้านั้นจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร
แต่การกลับคืนมา
นะครับ ด้วยการอธิษฐานนะครับทุกคนก็รู้ดีในการอธิษฐานเป็นลมหายใจของชีวิตของคริสเตียนนะครับ
การ จะได้รับ สิ่งต่างๆนั้นเรา
แล้วก็การอ่านพระคำ
แล้วก็
และสิ่งที่สำคัญที่ผมเน้นที่สุดนะครับ
เราสารภาพความผิดบาป
ผู้ใหญ่และผู้อาวุโสในคริสตจักร
ใจ พระโยนา
ทำไม ผมถึงพูดอย่างนี้
ก็พยายามที่จะ
ผู้ใหญ่และผู้อาวุโสในคริสตจักร
เสียงของพระเจ้า พระเจ้านั้น
เป็นผู้ที่มีประสบการณ์
เราได้
กับพระเจ้า
อธิษฐานนะครับทุกคนก็รู้
นาน นะครับ
อธิษฐานเป็นรวม
เป็นผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆแบบเนี้ย
การอ่านคำ
อย่างที่ผมเล่าเนี่ย
ที่สำคัญที่ผมเน้นที่สุด
ทำไม ถึงไม่อายทำไมถึง ถึงไม่อายในที่จะเล่า
ผู้ใหญ่และอาวุโสในคริสตจักร
เหตุการณ์ที่ผ่านมา คือ
ทำไม
พระเจ้าอภัยให้เราแล้ว
ผู้ใหญ่
และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะสอนลูกหลาน
ผู้ โสในคริสตจักร เป็นผู้ที่
สอนสมาชิกในคริสตจักร นะครับเพราะฉะนั้นบางคนที่เป็นวัยรุ่นก็บอกว่า
เป็นผู้ที่ผ่าน
มันจะมีคำโบราณอยู่ว่า ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
เนี่ย ทำไมถึงไม่
คนเรามักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆแต่พอวัยรุ่นมา
ถึง อายใน เหตุการณ์
อุ้ยสมัยสมัย
คือ
คุณลุงคุณตาเนี่ย
พระเจ้าอภัย
อาบด้วยเตาถ่านอาบดังไฟด้วยเตาถ่าน
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะสอน
ต้มน้ำ ส่วนผมมามีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วสมัยนี้
สอนสมาชิกในคริสตจักร
นะครับตามจริง
เพราะฉะนั้น
มันมีแผลลึกๆในใจแต่ว่ามันหายไปแล้ว
วัยรุ่น ว่า เอ่อ
มันกลายเป็นแผลเป็นในใจใจผมก็มีแผลเป็นนะ
จะมีคำโบราณอยู่ว่า ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
แต่มันเป็นแผลเป็นที่ไม่เจ็บ
คนเรามักจะได้ยินคำนี้
แต่มันจะให้ระลึกอยู่เสมอว่า
มา
อย่าทำแบบนั้นอีก
สมัย สมัย
และบอกลูกๆหลานๆพี่น้องคริสเตียนของเรา
คุณลุงคุณตา ด้วยเตา ดังไฟด้วยเตาถ่าน
ถึงประสบการณ์เมื่อลูกหลานกำลังที่จะเดิน
ต้มน้ำ ตามจริง
ออกนอกทางของพระเจ้าเราสามารถที่จะเตือนเพราะฉะนั้น
ในใจแต่ว่าหายไปแล้ว
พี่น้องก็ต้องฟังเวลา
กลาย ใจผมก็มี
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสในคริสตจักรนั้น
แต่มันแผลเป็นที่
ตักเตือนเรา
เจ็บ
อันนี้เป็นสิ่งที่ประสบการณ์ผม
แต่มันจะให้ระลึกอยู่ ว่า อย่าทำแบบนั้น
ได้รับมาและสิ่งที่สำคัญก็คือ
บอก ลูก
ไม่ว่าจะยังไงพระพระคัมภีร์พระเจ้าก็
เมื่อลูกหลานกำลังที่จะ
ก็ยัง ให้ผู้รับใช้ของพระองค์นั้น
เดิน ทาง
เลี้ยงดูแลสมาชิก
นั้น
สิ่งที่เราสำคัญที่ที่เราที่จะต้องทำก็คือการเชื่อฟังนะครับ
น้อง ผู้ผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโส
ตามจริงพวกเราทุกคนนั้น
ตักเตือนเรา
มีหน้าที่ประกาศนะครับ
สิ่งที่ประสบ
ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดนะครับ
ได้รับมาและสิ่งที่สำคัญ
นะครับข้อ
ไม่ว่าจะยังไงพระ
ยี่สิบแปดนะครับก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับ
คัมภีร์พระเจ้าก็ มัทธิวบท
ของประทานบางคนว่าโอ้คนนี้มีของประทานเยอะในการประกาศไม่ใช่
ข้อ ยี่สิบแปดนะครับ
นำคนกลับมาเชื่อเยอะไม่ใช่หน้าที่การประกาศเป็นของทุกๆคนเราทั้งหลายนะครับ
เกี่ยว
เราทั้งหลาย เป็นหน้าที่ของพวกเราเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ ชีวิตของเรานั้น เป็นท่อพระพรสำหรับพี่น้องหลายคนญาติพี่น้องของเรา ผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ย พอ Facebook เนี่ยมันจะมีแต่เพื่อนคริสเตียนทั้งหมด
นำคนกลับมาเชื่อเยอะไม่ใช่
อ่าจริงๆมันมีแต่เพื่อนคริสเตียนผมจะต้องดูก่อน ว่าเออเขาเป็นเพื่อนใครในคริสตจักรมั่ง แต่จริงผมคิดผิดมาตลอด พอขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้รับใช้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พอเครื่องเก่ามันใช้ไม่ค่อยได้ผู้ใหญ่ใจดีเขามอบ เอามาให้เครื่องหนึ่ง ผมก็ทำไม่เป็นหรอกคือหารหัสรหัสอะไรผมไม่เป็นสมัครใหม่เลย ทีนี้เพื่อนใหม่มันก็ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาแต่เป็นเพื่อนที่ไม่ใช่คริสเตียนเยอะ ผมกดรับหมดเลย พอกดรับหมดปุ๊บเนี่ย คนที่บ้านผมอะตามจริงผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่อยากรับนะเพราะเขารู้จักนิสัยและรู้ตัวตนของผมดีอยู่ที่บ้าน แต่ตอนนี้ผมกดรับหมดเลยและพอถึงวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ ผมก็กด แชร์ ที่คริสตจักรนี่แหละไม่ยากเลยกดแชร์ไปให้ให้เขาดูมีอะไรเกี่ยวกับงานอะไรเกี่ยวกับคริสตจักรผมก็แชร์ให้เขาดู ก็ขอบคุณพระเจ้าให้เปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะครับ แล้วก็มีพระธรรมอีกข้อหนึ่งทิ้งท้ายใน ค่ำคืนคืนวันนี้นะครับ พระธรรมที่จะพูดถึงก็เกี่ยวกับ ผู้รับใช้ที่ท้อแท้นะครับ ก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นโมเสสก็ท้อแท้แต่ที่ผมที่ผมชอบที่สุดก็คืออิสยาห์ อิสยาห์นั้นตอนที่ หนีนะครับหนีไปยังภูเขานะครับ คือกลัวนางพระนางเยซิเบลนะครับ ฆ่า ก็หนีไป แล้วก็พูดหลายๆคำที่เกี่ยวกับความท้อแท้พูด เกี่ยวกับเรื่องความตายนะครับ หนีไป แต่พระเจ้า ได้สำแดงให้กับ เขาได้รู้ว่า ต้องทำยังไงพระเจ้าให้ลมเกิดขึ้นทำให้หินแตกกระจาย หมายถึงว่าพระเจ้ากำลังย้ำถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ว่าพระองค์อยู่กับเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด นะครับ อย่าให้ จิตใจของเรานั้นกลัวในการที่จะรับใช้พระเจ้า ผมเห็นผู้รับใช้หลายคน เวลามีปัญหาผมรู้ว่าว่ามีปัญหาแต่ ยิ้ม หัวเราะ ถึงแม้เราจะมีปัญหาในความทุกข์นั้นจะมีสันติสุข อยู่ในจิตใจของเราเพราะเราเชื่อว่าปัญหาต่างๆนั้นแก้ได้ด้วย พระเจ้าพระเยซูคริสต์ของเรา นะครับ อย่าให้ พระเจ้าถามเราเหมือนถามเอลียาว่า เจ้ามา ทำอะไรที่นี่ ให้เราใคร่ครวญว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่หมายถึงตอนที่เราหนีจากทางของพระเจ้าให้เราเข้าใคร่ครวญและกลับ ชีใจแล้วก็กลับมาหาพระองค์รับใช้พระองค์นะครับผมเชื่อว่าสันติสุขจะมีกับทุกทุกคนที่เชื่อและก็รับใช้พระเจ้านะครับ ครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ